การนำเข้าจอ LED จากประเทศจีนอย่างผิดกฎหมาย ทำให้ผู้ประกอบการไทยได้รับสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีใบรับประกัน และบริการหลังการขาย ดังนั้นบริษัท ICE-LED จำกัด จึงเห็นโอกาสทางธุรกิจ ผลิตจอ LED สัญชาติไทย โดยนำเข้าวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาจากจีน ไต้หวันและญี่ปุ่น ซึ่งไม่ต้องเสียภาษีเหมือนกับการนำเข้าสินค้าสำเร็จรูป จึงขายได้ในราคาย่อมเยา คุณสมบัติเด่นของจอ LED นี้คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้พลังงานน้อย ให้แสงสว่างมาก และมีอายุการใช้งานนานกว่าปกติ เนื่องจากใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรรุ่นใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
ในขณะที่เราสร้างใหม่ทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยทำให้เราได้เทคโนโลยีที่ใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็ได้เปรียบกับกับโรงงานที่เขาผลิตเดิมๆซึ่งอาจจะเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วหรือว่าเป็นเป็นการที่ใช้เครื่องจักรมือสองจากต่างประเทศก็มี ซึ่งปัจจุบันเราได้รับการส่งเสริมจาก บี โอ ไอ ซึ่งเรา ได้มี มีสิทธิ์ในการลดภาษีลดอากรขาเข้าของเครื่องจักรและก็วัสดุพวกนี้ทำให้เราได้เครื่องจักรรุ่นใหม่ๆ ซึ่ง บี โอ ไอ ก็จำกัดอยู่แล้วว่าต้องนำเข้าเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรใหม่เท่านั้น เราจึงได้เทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในปัจจุบัน
นอกจากจอ LED สัญชาติไทยจะมีคุณภาพในราคาคุ้มค่าแล้ว ยังปิดจุดอ่อนจอ LED ต่างชาติ คือบริการหลังการขายเป็นเวลา สอง ปี และบริการอะไหล่ตลอดอายุการใช้งาน โดยลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มธุรกิจโฆษณาและสื่อบันเทิง
คือถ้าตอนนี้ต้องบอกว่าผลิตไม่ทัน แต่ก็นำเข้าส่วนการผลิตออกมาส่วนใหญ่จะใช้ในการโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาขององค์กรแต่ละองค์กรแต่ละบริษัทเอกชนทั่วไป หรือว่าบางคนก็ซื้อจอไปขายเวลาโฆษณา
นี่เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจด้านวิศวกรรมของไทย ในงานวิศวกรรมแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคาร Challenger สาม เมืองทองธานี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับวิศวกรไทยสู่ตลาดแรงงานในอาเซียน เนื่องจากวิศวกรเป็นหนึ่งในแปดวิชาชีพที่อนุญาตให้มีการโยกย้ายแรงงานหลังเปิด เอ อี ซี เลขาธิการสภาวิศวกรย้ำว่า วิศวกรไทยยังมีจุดอ่อนด้านการพัฒนาองค์ความรู้พร้อมเสนอแนะให้เข้าไปทำงานในประเทศกำลังพัฒนา อย่างเมียนมา ลาว และกัมพูชา โดยหาพันธมิตรในท้องถิ่นร่วมทุน เพื่อวางรากฐานที่ยั่งยืนในธุรกิจนี้ วีระนันท์กันหา Voice ที วี รายงาน